Meta News ครบสดทุกข่าว
อ่ามากับพี่ต้นเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ต้นใช่ครับ ก็สนุกครับมันมี สองกิจกรรมก่อน fan meet ก็จะมีดินเนอร์กับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นร้องเพลงคุยกันบนดาดฟ้า rooftop อะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะเป็นงานวันจริง ก็สนุกมากครับคนมาเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยแล้วว่าอบอุ่นมากๆไม่รู้กี่ร้อยคนนะน่าจะสองร้อยกว่าคนมั้งครับเอาเซอร์ไพรส์อะฮะผมว่าผมชอบ energy เขามากกว่ากรี๊ดสุดและร้องเพลงตามสุดอะไรเงี้ยสนุกมากกับต้นแล้วก็เล่นกิจกรรมกันเรื่อยใช่ แต่ผมต้องรีบกลับเพราะว่ามีงานต่อแต่ต้นเขาอยู่ต่ออย่างเงี้ยอยู่เที่ยวต่อวันหนึ่ง
เอาวันนี้เราพูดคุยอะไรกับแฟนคลับบ้างคะวันนั้น
ก็คุยไม่เยอะมากเพราะว่ามีล่ามมีล่ามแปลให้ด้วยไงแต่ล่ามเขา <laughs> แปลนิดนึงอะไรเงี้ยแปลยากนิดนึงอะไรก็เลย
เราได้ทักทายอะไรพวกเขาเป็นภาษาได้เพิ่มมาแบบเอออิงกระบา
ทักทายครับมีอะไรนะมี high touch
อ่าใช่คะ
มีถ่ายรูปหมู่ แล้วก็มีให้ของขวัญอะไรเงี้ยก็จะได้ใกล้ชิด แป๊บหนึ่ง
เห็นเขาบอกว่าของขวัญแบบมูลค่าแบบเยอะเลยที่แฟนคลับให้มา
โอ้หลายจาร์ดครับผม
หลายล้าน
<laughs> เขาเรียกว่าเงินเขาเรียกเป็นจาร์ด
การ์ด
ใช่ใช่เขาก็มี ของขวัญตุ๊กตาของกินแล้วก็ช่องเงินอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า เอากลับไทยลำบากสุดๆเลย <laughs> ต้องแบบยัดห่อซื้อน้ำหนักเพิ่มอะไรเงี้ยพอไปถึงปุ๊บเขาพาไปไหว้พระก่อนเลยพระทันใจส่วนใหญ่ขอเรื่องงานอย่างเดียวเลยฮะเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เรื่องงานขอแล้วดีมากๆอะไรเงี้ยก็ถ้าได้ก็ต้องกลับมาเขาก็แนะนำฮะว่าทำแบบไหนต้องหยอดเงินเข้าไปแล้วก็ ให้เขาแตะหน้าผากอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเงินอีกครึ่งนึงเก็บมาไว้เป็นสิริมงคลอะไรเงี้ย
จริงๆกลับมาเริ่มเห็นผลบ้างหรือยัง
ผมว่าก็เรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้ขนาดแต่ว่าเรื่อยๆผมว่าดีขึ้นเยอะแต่ก็ดีขึ้นเหมือนกัน
ฟาดไปแล้วกี่งาน
อ๋อก็ก็หลายงานอยู่เดือนหน้านี่ก็ ก็มีเรื่อยๆเลยฮะเพราะเดือนนี้ก็ส่วนใหญ่ไปแฟนมีตเยอะใช่ไหมฮะเพิ่งกลับมาเมื่อวานจากญี่ปุ่นเลยด้วย
ไปแก้บน
ใช่ใช่ใช่เขาผมขอภายในปีนี้ถ้าถ้าได้ก็จะกลับไปครับ <laughs> นี่ผมต้องซื้อตั๋วให้ด้วยไหมเนี่ย
เออ
โอเคดู
อย่างงาน
อ๋อลำ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นอีเวนต์มากกว่าซีรีส์เนี่ยเดี๋ยวมีสิ้นปี แน่นอนเขาบอกไว้แล้วแต่เขายังไม่ให้บอกว่าคู่กับใคร
จริงๆอีเวนต์เราก็ไม่ค่อยได้ออกคู่กันเลย
ใช่ก็น้อยเพราะว่าคิวไม่ตรงกันด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็มีงานคู่กับต้นอยู่เรื่อยๆฮะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็พยายามมีให้เยอะที่สุดจะได้แบบว่า service แฟนคลับมากที่สุด
ถึงไม่มีงานคู่แต่ก็คุยกันตลอด
คุยกันตลอดครับ ไปกินข้าวแต่ช่วงนี้เริ่มห่างหายจากตีแบดเพราะว่างาน งานมันชนกันอะไรอย่างเงี้ยครับว่างไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ครับ
ซีรีส์จบไปแล้วยังไงพวกเรายังเออแฟนคลับ support ติดตามอย่าง ต้นงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดตลอด <laughs> ผมก็ขอบคุณมากที่ติดตามผมแล้วก็แบบ support เราสองคนอย่างเงี้ยเนาะก็ จะพยายามออกงานคู่ให้เยอะที่สุดมากกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ด้วยกันก็จะถ่ายให้ลงจะได้หายคิดถึงกันบ้าง
อ่ะแล้วญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
ญี่ปุ่นสนุกมากครับ เป็นอะไรที่สนุกมาก
ดูดูจะประทับใจที่ญี่ปุ่นมาก
ทั้งหมดประมาณห้าวันนะฮะ เอ่อก็ไปสิ่งที่ผมชอบสักสองวัน ไปดิสนีย์ซีอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปไหนก็ได้อีกวันหนึ่งนะส่วนใหญ่ก็แฟนคลับเขาจัดทริปใหม่ให้ผมแบบว่าปรับไปตามที่ผมชอบอะไรเงี้ยผมชอบของเล่นใช่ไหมเขาก็ เหมือนไปคุยกับทัวร์ให้ปรับให้ตอนแรกตอนแรกที่เป็น schedule จริงๆคือไปไหว้พระ ไปกินข้าวไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกว่า <laughs> ไปเดินเล่นแบบย่านของเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยไป ดูวิวสวยๆข้างบนดีกว่าเขาก็เลยจัดให้ตามที่ผมต้องการนะโอ้โหอิ่มอิ่มใจมากครับเพิ่งกลับเมื่อวานของเล่นเต็มมือเลย
แฟนคลับ support หมดเลย
ครับผม
โอ้ย
ได้หุ่นไปกี่ตัวยุ่น
<laughs> โห น่าจะเกือบสิบตัว จากแฟนคลับและจากผู้จัดการด้วย <laughs> ช่วยๆกันแต่หมายว่าไปที่นั่นมันเป็นแหล่งของเล่นไงฮะ ญี่ปุ่นเขาก็เป็นต้นกำเนิดของของเล่นใช่ไหมผมก็ไปร้านที่มันแบบมือสองหายากนิดนึงอะไรเงี้ยก็ได้ของกลับมาที่ไทยที่มันไม่มีอะไรเงี้ย ก็แบบโอ้โหปลื้มปิ่มใจ
จริงๆทริปนี้แฟนคลับเปย์หนักนะมากขนาด
ก็ก็หนักอยู่นะฮะแต่ว่าผมจะซื้อนี้ใช่ไหมเขาก็อ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมีซื้อให้อะไรเงี้ยโอ้โหปลื้มใจมากครับ
มีมาฝากน้องอะไรไหมครับ
มีครับมีพวกของขนมแล้วก็กระชับปองนิดหน่อยเอาให้น้องอะไรเงี้ยน่าจะชอบซื้อมาให้ครับโดยไม่ต้อง request
แล้วไปให้
<laughs> จริงๆเขาบอกว่าไม่ต้องแล้วเพราะเขาเพิ่งกลับมาแต่ผมว่าเดี๋ยวซื้อไปฝากละกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาชอบไหมคะที่เราซื้อให้
ให้ไปยัง
ยังไม่เจอเขาเลยเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อคืนนี่เลย
ไม่เจอออก
เดี๋ยวต้องหาวันมากินข้าวกันซะหน่อย
ใช่หลังจากเนี้ยค่ะจะมีงาน fan meeting ไหม
หลังจากเนี้ยอ่ะหลังจากญี่ปุ่น เนี่ยจะไปที่ไหนอีกไหม
อ๋อ meeting เห็นเขาคุยว่ามี อินโดนีเซีย แล้วก็อีกที่หนึ่งจำไม่ได้ประเทศอะไรเหมือนกันน่าจะระหว่างอยู่ใน process อยู่ฮะ
อย่างนี้ทำงานหนักขนาดนี้แบบเรามีเป้าหมายอะไรไหมว่า
ซื้อบ้านซื้อรถ
ซื้อบ้านซื้อหรืออย่าง
อ๋อ ก็คงซื้อบ้านมั้งครับแต่ว่ายังไม่ได้โฟกัสนั้นเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วเงี้ยถ้าอีกสักสองสามปีน่าจะมี plan ในการซื้อบ้านประมาณนั้นนะ
ตั้งงบอะไรไว้ไหมว่าว่าเราจะปล่อยสักเท่าไหร่อะไร
โหไม่ได้ตั้งเลยนะจริงผมอยากแบบ ซื้อที่ดินใช่ไหมแล้วก็ปลูกบ้านเองมันจะได้ตามที่เราชอบมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะไม่ได้แพงมากขนาดนั้นเออ
เหมือนซื้อให้กับตัวเองหรือว่าพ่อแม่หรืออะไร
อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยฮะ
เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ผมเป็นคนติดที่บ้านครับที่บ้านก็ พี่น้องอะไรเงี้ยเขาอยากอยู่กันเป็นกลุ่มๆไม่ค่อยมีใครแยกไปก็เลยแบบว่า ซื้อบ้านแล้วก็อยู่ด้วยกันดีกว่าเงี้ยอบอุ่นดี
Meta8News ครบสดทุกข่าว